ปลานี่ให้ไปเฮ็ดสม
หัวมันน่ะแซ่บบ่ครับ
หัวปลา
หัวหัวปลาเหรอเนี่ย
หนึ่งสองสาม อืม เอาหนึ่งสองสามอืม ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลาตีนเหรอ ให้กูถามนะ
ยัง
เขาว่ากูฉี่เรามั่งไหน
เขาว่าเจ้าคือขี้เหล้ามังได
เออ
เจ้าบ่คือขี้เหล้า
คือหยังกัน เจ้าว่า
แต่ขี้เหล้าคือเจ้าเอง
ก็มันก็แม่นอยู่
โอ้ยเนาะ ไปใส่ก็ไม่ใส่มีแต่คนถามมาดีว่าคือขี้เหล้า
อืม มีแต่คนว่าข่อยขี้เหล้าขี้
เจ้าบ่คือดอกเอาเว้ยเจ้าขี้เหล้าคือเจ้าเองเนาะเป็นยังน้ำตาคือไหลอีกหั่น
มันตาเจ็บครับ น้ำตาไหล
อย่าไปสีมัน
เรื่อยๆ
กินบ่เข้ามื้อนี่
เฮ้ยกินแล้วเนาะโอ้หนึ่งปลามันจะแซ่บปะเนี่ย
หนึ่งปลาหยังปลาเข็ง
โอ้ยปลาเสียงบ้านเจ้าที่เป็นจังซี่ติ
ปลาหยังปลาคอ
โอ้
ปลายุดเฮ้ย
ปลา เอาปลานั่นติด้วยเนี่ย
ทายไปน่ะ อุ้ยทายเราหลุด
เออ
ปลายุดพะนะ
โอ้
อุ้ยกราบสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง
ไหลไหลแล้ว
Channel มื้อนี้ก็ได้ปิ้งปลาเข็งเนาะพี่น้องเนาะมาตอนทำมาสู่พี่น้องกับอาจารย์อ๊อดหลอยสี
ครับผมครับกราบสวัสดีครับผมจานวัดร้อยสี่มาพ้อกันอีกแล้วครับเออมาใน แบบ สไตล์สไตล์บ้านๆเฮา
เออนี่แหละครับกับบรรยากาศบ้านๆโอ้
ครับผม เอา
อหย่างก้องเขา
เอากล้องเขาเจ้าบ่ทันได้กินเขาแม่นติ
อ๋อกับเกี๊ยวปลาแดกพี่น้องเอา
โอ้
ปั่นข้ามยังไงเอา
เอาเอาเอาครับครับ
ขออนุญาตกินนะพี่น้อง
โอ้
เอาปั่นเลยแก้วปลาแดกพี่น้องกับหนึ่งปลาเขาเอิ้นปลาหยังปลาตะเพียนบ่
ครับผม ปลาตะเพียนนั่น
เอาหนึ่ง
กินแล้วก็มีความหูความเพียร
กินพร้อมกัน หนึ่งสองสาม อืม เอาหนึ่งสองสามอืม
แซ่บอยู่ ฟงออกมาจากปาก
อืม
ความแซ่บครับ กินครับ
อืม
เอานี่หนึ่งเขาเอิ้นหนึ่งปลา หนึ่งปลาตะเพียน
อืม
กินแล้วมันจะมีความเพียรเดี๋ยวเขาว่า
อืม
ครับ
อืม
อืม
ผักสดๆข้าวโพดพี่น้อง
อืมโหดอ่อนหวาน
อือ แซ่บบ่
ผักกาดหวานข้าวสารหอม
อืม
อืม
คำขวัญสุรินทร์
อืมครับผมถึงนี่ครับมันนี่
มาพี่น้องกินน้ำกันนะครับ โอ้แต่ว่ากลางมันหลายได้เอา
หืม
ข่อยกินหนังเด้อเจ้ากินกลาง
อืม ข่อย เครื่องบดข่อยดีอยู่
มา
อืม
มาท่านในสวงมาท่านในเศร้า
ไม่สุดสวง
คำยังไงเบิ้งเอา
อืม
เบะคำยังไงโซ่เพิ่นมึง เล่งดีๆ เล่งดีๆเอาสาม สองโชคดีโชคมันทุกคนจวด
จู้
เอาไหม
จ้ำแจ่ว
เอาไหมเอาไหมเอาเอาเอาแบบเอาแบบเอาแบบแข่งไผสักคนอ่ะหนึ่งสองสามอืม
อืม
โอ้ กินหลายๆกินเหล้าพาน้องไปเล่นวัด
อืม
โอ้ พี่น้องปลาตะเพียน กลางมันสิหลายๆนิดนึงเนาะ จำจำปลาแดกข่อยปลาแดกข่อยว่ามันปลาไอ้ ปลาหมึกถึกไอ้ บด ระวังก้าง
สากลาง เอากลางมาข่อยกินมั้ง
อืมแสดงสิสิข้าข้อ เจ้าปลาแดกนะพี่น้อง
แซ่บอยู่
อืม มาแซ่บก็ไปหาหมอเอา ชนกัน ลูกอีสานนี่ลีเข่าติดมือเนี่ย
เงิน ลูกคนเดียว
อืม อืม สุดยอดบรรยากาศ อือ โอ้
อืม แซ่บเลยจ้ะ
อืม ตามัน โอ้พี่น้อง ตาตาตา มองแสบเลย ระวังก้าง
เฮ้ย สากลาง พวกเสียแล้วนี่กลางน้อยเต็มเลยครับเนี่ยครับนี่จะกลางน้อยเลย
มันไงสมัย กระดูกแล้วเนาะก้าง อือหือ
ปลามันก็ต้องมีกลางธรรมดาแหละ
อืม ปลาหมึกคือบ่มี
ปลาหมึกบ่มีกลาง
อ๋อ มันมีอย่าง ปลาปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาหมึก
ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลาตีน
มันมีหัวอยู่เด้
แม่นบ่
อืม ถามข่อยเบิ่งเอา
ฮะ
กินคำใหญ่บ่ได้นะพี่น้องต้องระวังระวังกลางมันพิเศษต้องเล่มกิน มันยังแซ่บ อือหือ นี่ไหมหัวไหม ขอหัวได้เอา กินตามัน
เอาจัดไปเถอะ
คันเป็นสมเป็นสมแซ่บว่าปลานี่ไม่ใช่สม
หัวมันแหละแซ่บครับ
หัวปลา
โอ้หัวปลานะ
อืม
เอาเลยเอาเลยเนี่ยนะ ตำนัดเลย อืม เออ แต่ว่าวันนี้เขาจะได้เดินทางมาใช้เนี่ยเนี่ย
อืม ไปศรีสะเกษ
ไปศรีเกษ
ศรีสะเกษบ้านเองบ่ต้องเกรงใจกัน
โอ้ศรีเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันครับจะไปศรีสะเกษครับมื้อนี้ครับ
จะไปกินกินไปไป
มาบ๊ายบาย ไป กินกินไปไปโต้เฮา
อืม
ไปหากินก้อยหมูใส่หมดแดงมัน
ฮะ
ทางคนเขากินก้อยหมูใส่หมดแดงนะ
บ่
อืม
อือหือ
โอ้
อือหือ
โอ้น้ำตาเขาก็ไหลเลย
สำนีให้โอ้ กินยาด้วยกินเขาได้กินยาแล้วดู
อืม
กินยาแล้วเดี๋ยวจะพาไปเล่น
กินแล้วหมด สองปั้นแล้วนะ
เดี๋ยวจะพาไปเล่นอยากไปวัดบ่อยากไปไส
โอ้ย ไปเกี่ยวหญ้าให้งวดเลยไปวัด
อือหือ ข้าวโพดยังก็กิน
โคตรหวานนะ
อือหือ
อืม
ปาด ว้าว ไข่
ฮะ
ไข่
หืม
ไข่ปลาอู้บ่แม่นดอกกระเทียม อือหือ อือหือ ปญอดบ่ค่อยกินข้าวเว้ยมีแต่เว้าเจ้า
อืม
อ
กินครับผืมกิน
ม
สองสามคำผมก็ อยู่ได้เป็นปีกัน
อ่ะ
เขาจะเน้นผัก
อืม โอ้
อืม ฮะ เนี่ยก็นุ่มดีจัง
สุดยอดพี่น้อง มันแบบ กินคำใหญ่บ่ได้เนาะ มันต้องมันย่านกลาง สุดยอดเลยครับ
โอ้ มันกลางกลางข้างหลังเนี่ย
อืม
กลาง
ว้าว
เอ้า
<laughs>
โอ้ย อะไรตกใจคนหัวใจอ่อนอยู่
ยังก็กันจะให้กินข้าวกับปลา กินน้ำตากับข้าวดีกว่า
อืมกินข้าวกับปลาความว่าหมักกินกับน้ำตาดีกว่า
อืม เอาพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็กินเสร็จก็สิได้เดินทางไปบ่ายๆเนี่ย ได้เดินทางไปศรีสะเกษเนาะครับไปถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ใหม่พี่น้อง
ครับผมมื้อนี้ครับ เพิ่น
เป็นหยังคือได้ถ่าย เอ็ม วี ใหม่
มัน ก็โอ้ย บ่อยากเว้านะ
บอกเบิ่ง
เว้าไปแล้วมันเว้าได้ไหมครับเอา
น้อยๆ อืม บอกพี่น้องเพิ่นได้ฮู้
มันมี เอ็ม วี นั่นเฮ็ดแล้วครับแต่ว่า มันมาขัดใจกันนิดหน่อยก็เลยว่า สิไปถ่ายไหมสิคัดตอนนั้นออกครับผม
อ๋อ
ครับบ่ได้เจาะจงไผบ่ได้บ่งชื่อ
เออ ผู้ใดมันมีคนหนึ่ง
ครับมันมีมีมีคนหนึ่งในวงการเดียวกันเนี่ยครับแต่ว่า
มันมีคนหนึ่ง ที่ ที่ได้เล่น เอ็มวีเนาะ
ตอนนี้เขาไปแล้ว
แต่ว่า เฮาสิบ่เอาเขาเฮาสิขอตัดออกเนาะครับเนาะ
ครับผมจะตัดออกเอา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 ไม้เฮ็ดไม้นะครับ
อืม
อืมกะ ถ้าติดตามนะครับเอ้า เอ็ม วี นี่ เอ็ม วี เพียงอย่างเนี่ย
หัวใจงง
โอ้ หัวใจงงๆครับ เอ็ม วี นี่เดี๋ยว จะออกไหมครับบัดนี้ตัดตัดต่อไหมเฮ็ดไหม
แม่น
ครับจะไปถ่ายไหม
เสีย เสียเงินถึงซื้อตัวนั้น
ครับผม
ครับผมก็อิ่มแล้วเดี๋ยวก็สิเตรียมข้าวเตรียมของเนาะ
คือว่า
อิ่มไป
อิ่มเหรอ
อืมอากราบลาเพิ่นดิ
ครับอันจังซี่กะผมก็ขอกราบสวัสดีขออำลา แฟนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายครับผม ถ้าติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไป ศรีสะเกษครับผม
ครับผมการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมกับอาวหรือแก๊งร้อยสี่ก็ขอโทษขออภัยไว้นำนะครับ พฤติกรรมใดบ่เหมาะสมก็ขอโทษสำหรับคนที่บ่มักกะขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคนที่มักกะที่ให้การติดตามก็ขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งคือผู้ทุกคนลำลำรวยๆเด้อครับสา ธุ